บังเกอร์จำเป็นต้องใช้ทุกหมู่บ้านเลย ทุกหมู่บ้านทุกจุดเลยฝากไปถึงผู้มีอำนาจที่เกี่ยวข้องนะครับ ทั้งทหารแล้วก็ทั้งแม่ทัพแล้วก็ทุกท่านนะครับที่ที่มีอำนาจสั่งการอันนี้ก็ ไม่ไม่ต้องรอแล้วครับ ไม่ต้องรอแล้วไม่ต้องไม่ต้องพิจารณาอะไรมากมายจัดเลยครับ อันนี้เพื่อความสงบสุขของประชาชนแนวชายแดน อันยาวนานครับผม
ขายว่ากลัวเขาได้วิ่งอพยพก็จะได้วิ่งอพยพของเขาก็กลัวค่ะ ต้องทำงานถ้าไม่ไม่ทำก็ไม่มีกินค่ะ
ป้ามีอะไรอยากจะฝากไปถึงทางผู้นำบ้างอยากให้รบเลยไหมอยากให้จบเลยไหมหรือยังไง
ไม่ก็อยากให้ ท่านผู้นำรีบจัดการให้มันขั้นเด็ดขาดไปเลยค่ะเพราะชาวบ้านก็ ทำมาหากินก็ลำบากหมดแต่กังวล
สถานการณ์ชายแดนเมื่อวานนี่ครับ สิบเจ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ช่วงแลงๆหลังมีข่าวกระแสทหารกัมพูชาหน่วย บี เอส คิว เข้ามาประชิดชายแดนบริเวณปราสาทตาควายประมาณ สามพัน นายนะครับชาวบ้านกะในพื้นที่ฝั่งไทยก็เตรียมพร้อมนะครับอพยพรอสัญญาณเตือนจากผู้นำชุมชนนะครับซึ่งกะขณะนี้ครับชาวบ้านมีความพร้อมนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับการอพยพนะครับแล้วก็ขณะที่เสียงของเครื่อง เอฟ สิบหก ที่ บินลาดตระเวนครับบริเวณใกล้กับปราสาทตาควายเนื่องจากเป็นวงรอบการปฏิบัติประจำทำให้ชาวบ้านในพื้นที่ตื่นตัวกันพอสมควร พร้อมกับข่าวทีมข่าวก็ได้มาสำรวจในหมู่บ้านไทยนิยมพัฒนาครับตำบลบักไดอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์เมื่อวานนี้ครับซึ่งก็อยู่ห่างจากปราสาทตาควายเพียงห้ากิโลเมตรพบว่าชาวบ้านพร้อมครอบครัวเตรียมพร้อมเก็บเสื้อผ้าหน้าแพรใส่เอาไว้ในกระเป๋าเรียบร้อยรอคำสั่งจากทางการให้อพยพนะละบางครอบครัวก็มีผู้ป่วยติดเตียงคนชราก็อพยพออกไปอยู่บ้านญาติก่อนหน้านี้แล้วนายสุริยันนะผ้าสนุกนะครับ ชาวบ้านไทยนิยมพัฒนาเปิดเผยกับทีมข่าวว่าตอนนี้ครับชาวบ้านหลายคนเตรียมพร้อมในการอพยพและก็มีบางครอบครัวที่มีผู้ป่วยติดเตียงคนชราอพยพไปอยู่บ้านญาติก่อนแล้วนะครับส่วนโตนั่นก็บ่ได้รู้สึกย่านอีหยังได้เพราะว่าการที่กัมพูชานำทหาร บี เอส คิว เข้ามาในพื้นที่เป็นเรื่องปกติแต่ก็ถือว่าส่งสัญญาณให้กับชาวบ้านเตรียมตัวได้คือกันมันต่อไปพร้อมกับสนับสนุนให้ตอบโต้ทางการทหารนำปราสาทตาควายกลับขึ้นมาให้ได้นะครับแม่บ้านของตนที่เพิ่งสร้างอาจจะได้รับผลกระทบพังเสียหายก็ตามนะบ้านแล้วของก็เฮ็ดเฮือนชาวบ้านว่าอยากจะให้ตอบโต้ทางทหารนะครับเหนือบ้านเพิ่งสร้างแต่ก็เป็นของนอกกายกับเฮาสร้างไม่ได้อย่าถ้าเฮายังมีชีวิตอยู่ขอให้เอาปราสาทตาควายกลับขึ้นมาให้ได้เด้อเพิ่นว่าจังซั่นนะครับอันนี้เป็นความคิดของชาวบ้านเพิ่นต่อไปอีกจักข่าวหนึ่งพี่น้องครับไปที่จังหวัดขอนแก่นกันจังหน่อยนะอากาศหนาวต่อเนื่องครับประชาชนแห่ซื้อเสื้อกันหนาวคึกคักแล้วเข้าหน้าหนาวแล้วเด้อลมหนาวมาแล้วพี่น้องครับ ที่จังหวัดขอนแก่นอากาศหนาวต่อเนื่องนะครับสิบแปดพฤศจิกายนสองห้าหกแปดที่ตลาดบางลำพูนะครับในพื้นที่ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นประชาชนส่วนหลายก็พากันแห่กันมาเลือกเอาเสื้อกันหนาวครับนะฮะ เลือกเสื้อกันหนาวมือสองกันอย่างคึกคักอาโขภายหลังจากสภาพอากาศที่จังหวัดขอนแก่นอุณหภูมิลดลงอย่างต่อเนื่องโดยช่วงเช้าครับมีอุณหภูมิยี่สิบองศาเซลเซียส ทำให้ประชาชนได้ออกมาเลือกซื้อเสื้อผ้ากันหนาวมือสองกันอย่างคึกคักโดยราคาที่ร้านจำหน่ายราคาเริ่มต้นที่เจ็ดสิบบาทพี่น้องครับไปจนถึงพลราคาตัวละร้อยนะขึ้นอยู่กับขนาดและเสื้อผ้ากันหนาวของแต่ละโตนะซึ่งก็ใส่ของเด็กน้อยและผู้ใหญ่นะทำให้ในช่วงนี้บรรยากาศการซื้อขายเสื้อกันหนาวมือสองครับกลับมาคึกคักโขสั่งรายได้ให้กับพ่อค้าแม่ค้าอีกเทื่อนึงยอดขายเพิ่มหลายขึ้นหลายเท่าโตวันต่อไปทั้งด้านนางสาวไพรัตน์อายุห้าสิบแปดปีเจ้าของร้านเสื้อผ้ามือสองนะว่าว่าตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมาครับที่จังหวัดขอนแก่นนะอากาศเริ่มเย็นลงต่อเนื่องครับพร้อมกับลมหนาวที่พัดมาทำให้ประชาชนนะครับออกมาเลือกซื้อเสื้อผ้ากันหนาวจำนวนหลายทำให้บรรยากาศการขายเสื้อผ้ากันหนาวมือสองครับพี่น้องครับนะที่ร้านของตนเองเริ่มขายดีนะครับเริ่มคึกคักอักโขซะแล้วนะครับหลังจากยอดอาจสินะฮะตกมาโดนเติบแล้ว <laughs> บัดที่นี่กะนะได้ค่าได้ขายส่วนปัญหาชายแดนกับการนำเข้าเสื้อกันหนาวมือสองช่วงแรกๆกะรบกันมีปัญหาอยู่แต่ตอนนี้ค้าขายได้ตามปกตินำเข้ามาได้นะครับรับมาขายได้ตามปกติแล้วสินค้าใหม่เข้ามาเรื่อยๆส่วนใหญ่กับเสื้อผ้าที่ขายดีจะเป็นเสื้อฮูดนะครับสเวกเตอร์แล้วก็อ่าเพราะว่าใส่ได้ทุกเพศทุกวัยได้นักเรียนนักศึกษาใส่ได้เบิดนะครับใส่ได้ทุกช่วงฤดูราคาซื้อขายก็บ่แพงพี่น้องครับนะเสื้อกันหนาวมือสองเริ่มต้นที่เจ็ดสิบบาทแพงที่สุดร้อยบาทโดยราคาเท่ากับปีที่ผ่านมาครับขายซ้ำเก่าหากขึ้นแพงกว่านี้ลูกค้าจะซื้อยากจักหน่อยถ้าช่วงเทียบกับช่วงนี้กับปีที่ผ่านมานี่ขายดีกว่าเพราะตามประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาจะหนาวกว่าปีที่ผ่านมาและกับประชาชนจึงได้เริ่มทยอยออกมาซื้อเสื้อผ้าหลายขึ้นคึกคักกว่าเก่าหนาวน่านหนาวโดนเพิ่นว่าหนาวหลายหนาวโดนอ่านี่เขาเจ้าประกาศจังสั้นนะครับเอาค่ะซอยให้พ่อค้าแม่ขายได้ค้าขายกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับเงินกำลังจะหมุนไปกำลังจะหมุนไปให้ชุมชนอีกข่าวหนึ่งชาวบ้านประทับใจให้ตากเข้าหนาโรงพักแถมความปลอดภัยพร้อมเนี่ยบ่มีผู้ใดกล้าไปลักแต่อยู่หน้าโรงพัก เออผู้ใดสิอันเข้าไปเอาเข่าเจ้าของขึ้นก็ต้องสแกนหน้าสแกนนิ้วก่อนเด้อครับคู่มือนี่มันต้องแบบนี้เนี่ยนะครับคันอยู่ดีๆผมเอาเข่าผู้ที่มาตากไว้ครับญาติให้มาเอาแบบนี้ห้องขังยังว่างเด้อสิบอกให้ชาวนายิ้มหวานนะครับยิ้มปุ๋ยหวานเจี๊ยบนะครับประทับใจในบริการของตำรวจในพื้นที่อ่าให้ให้พื้นที่ตากเข่าโดยเฉพาะสภ.โพนงามนะแถมความปลอดภัยนี่ให้ว่าระดับเต็มคาราเบลบ่ต้องย่านโจรมาลักขโมยเข่าอยู่หน้าโรงพักผู้สื่อข่าวรายงานว่าเพจ เฟซบุ๊ก ของสภ.โพนงามอำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครครับได้โพสต์คลิปวิดีโอขณะที่ชาวบ้านนำข้าวเปลือกมาตากเอาไว้บนลานสนามหญ้าของสภ.โพนงามนะครับซึ่งก็ภายหลังชาวบ้านก็ได้ไปเก็บเกี่ยวเข้ามาแล้วก็ต้องมาตากแดดเพื่อไล่ความชื้นจากสภาพอากาศหมอกหนาหนาวและก็ฝนตกบางช่วงดำซึ่งก็หากบ่ไล่ความชื้นออกจะนำไปขายบ่ได้ราคาเพิ่นว่าจังสั้นนะครับเอาไปขายก็ขายบ่ได้ราคาเด้และก็ที่สำคัญเป็นการแก้ปัญหาอุบัติเหตุทางถนนจากปัญหาที่ชาวบ้านนำเข้าไปตากไว้บริเวณที่สัญจรไปมาในวันต่อไปเป็นข่าวกันอยู่ทุกปีสำหรับคลิปนะวิดีโอดังกล่าวจะเห็นได้ว่าชาวบ้านรู้สึกดีใจขนาดที่มีลานโล่งๆตากข้าวเปลือกและก็รู้สึกปลอดภัยนะครับบ่ต้องห่วงโจรจะมาขโมยข้าวเปลือกนะครับเพราะว่ามีตำรวจสภ.โพนงามเขาปฏิบัติหน้าที่กันยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วก็ยังประชาสัมพันธ์ว่าเก็บเกี่ยวข้าวในปีนี้นะให้ชาวบ้านสามารถนำข้าวมาตากไว้ได้ครับทำให้ชาวบ้านรู้สึกเนาะพี่น้องเนาะรู้สึกว่ามีความประทับใจกับการบริการของตำรวจสภ.โพนงามนั่นแหละดีก็ต้องย่องเพิ่นเด้อบ่แม่นถ้าย่ำเพิ่นจับสิมาตีนั่นตีนี่หาว่าถึกกันแกล้งใส่ความนะครับ <laughs> ย่ำเพิ่นดีก็ยกโป้ให้ในแม่เห็นว่าก็ได้กดไลค์กดแชร์นี่แม่แม่นบ่อ่ะนี่คือเรื่องราวดีๆที่คนไทยแบ่งปันให้กันเสมอพี่น้องเอ๋ยนะครับ ไปอีกจักข่าวนึงกันนะพี่น้อง ไปเบิ่งเรื่องเล่าข่าวข่าวบอกว่าสบายใจปิดด่านร้อยปีชีวิตนี้ไม่ต้องมาพูดเรื่องนี้อีกนะครับบิ๊กเล็กสบายใจสมเด็จฮุนเซนถ้าปิดด่านร้อยปีชีวิตนี้จะบ่ได้มาต้องมาเว้าเรื่องนี้อีกโอ้ยถือใจเด้อนะครับปิดเด้อปิดเด้อปิดอีหลีเด้อนะฮะเอออย่ามาท้าเปิดเด้อบิ๊กเล็กสบายใจครับสมเด็จฮุนเซนถ้าปิดด่านร้อยปีชีวิตนี้บ่จะบ่ต้องมาเว้าเรื่องนี้อีกนะบ่งอกัมพูชาเดินหน้าเก็บกู้ทุ่นระเบิดเองฝ่ายเดียวนะส่วนเฉลยศึกสิบแปดคนยังบ่ปล่อยครับเอาไว้ก่อนสิบแปดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดพลเอกณัฐพลนาคพานิชครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเปิดเผยถึงกรอบเวลาเก็บกู้ทุ่นระเบิดสิบสามพื้นที่ว่าบ่ได้กำหนดเวลาครับแล้วก็การเก็บกู้ทุ่นระเบิด จะไป เร่งรัดบ่ได้นะครับต้องทำตามลำดับซึ่งที่ผ่านมาครับก็ได้เสนอให้ที่ประชุม เจ บี ซี วันที่สิบกันยายนสอง ห้าหกแปด นะครับเกี่ยวกับการเก็บทุ่นระเบิดสิบสามพื้นที่ขณะนี้ได้เก็บไปแล้วห้าพื้นที่และก็จะดำเนินการต่อไปอีกแปดพื้นที่นะครับหากเสร็จสิ้นจะขยายการเก็บกู้ไปในพื้นที่อื่นต่อแม้จะบ่มีกรอบระยะเวลาแต่ก็ให้เร่งรัดดำเนินการนะครับ โดยคำนึงถึงความปลอดภัยของประชาชนตามแนวชายแดนและทหารที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยแม้ในแต่ละพื้นที่จะดำเนินการเองแต่ความจริงแล้วนะครับที่ประชุมอยากจะให้ทำร่วมกันเพิ่นอยากให้เฮ็ดร่วมกันแต่กัมพูชายังบ่ตอบรับตรงนี้แหละนะฮะดังนั้นเฮาต้องนะครับทำเองนะว่าเป็นอย่างบุคลากรเฮาพร้อมครับซึ่งฝ่ายกัมพูชาอยากให้รอแต่เฮาคงรอบ่ได้ครับนะฮะจากการสูญเสียไปถึงเจ็ดขานะครับบ้านเพิ่นบ่สูญเสียเนาะเฮาถึง ต้องทำเองและก็ทำฝ่ายเดียวขอให้ประชาชนบ่ต้องกังวลใจนะถ้าเขายังบ่เก็บแต่เฮาก็จะต้องเก็บในพื้นที่ของเฮาเพื่อความปลอดภัยของประชาชนนะครับ ชาวไทยและก็ทหารที่ปฏิบัติหน้าที่ในส่วนกรณีสิบแปดเฉลยศึกครับยืนยันบ่ปล่อยตัวครับเพราะว่าเฮาจะทำเป็น สัญลักษณ์ว่าเขายังบ่แสดงความ สิ้นสุดการเป็นปรปักษ์และก็บ่ได้เป็นการต่อรองอีหยังย้ำว่าเป็นการดำเนินการตามกฎหมายและหลักการอย่างเดียวและก็บ่ได้คิดว่า ทางฝ่ายกัมพูชาจะคิดจังใดนะครับส่วนกรณีสมเด็จฮุนเซนระบุว่าหากไทยอยากจะปิดด่านร้อยปีก็ทำไปนั่นพลเอกณัฐพลบอกว่าสื่อมวลชนคงคิดได้ว่าหมายความว่าจังใด ฝากไปให้ไปเบิ่งรายละเอียดใน Joint Declaration หรือว่าการประกาศร่วมนะครับให้ดีสักก่อนว่าซั่นต่อไปอ่านศึกษาเนี่ยเป็นอย่าง <laughs> เออตกลงกันว่าจังใดไปอ่านเบิ่งมีการให้การงดการยั่วยุเขาเจ้าเขียนชัดเจนได้อ่านบ่แล้วก็ต้องแสดงความมุ่งมั่นที่จะไปสู่สันติภาพซึ่งก็ การที่กัมพูชาเว้าแบบนี้เป็นการมุ่งมั่นหรือบ่คิดเอาเองนะฮะส่วนโตเคยเว้าไว้ว่าบ่ต้องมาคุยกันกับตนแล้วเพราะประชาชนคนไทยบ่ต้องการตนจึงบ่เว้าเรื่องปิดด่านนะครับ ซึ่งก็ตอบไปตามความรู้สึกความเห็นและก็ความต้องการของคนไทยและก็เมื่อสมเด็จฮุนเซนบอกว่าร้อยปีบ่ต้องเปิดด่านตนเองก็สบายใจขึ้นหลายนะครับ <laughs> ชีวิตนี้บ่ต้องมาเว้าคุยเรื่องนี้อีกเนาะไปปิดยาวไปเลยเฮ็ดหัวไปนํครับนะเฮ็ดหัวนะผู้ใดปีนหัวมาบักกอกใส่หน้าผากนะครับจังสั้นว่าซั่นต่อไปจัดไปแล้วก็ผู้ใดว่าอ่าอ่าเปิดด้านทะแม่นะทั้งๆที่บอกว่าปิดร้อยปีผู้ใดเปิดกะนะเป็นหมาครับเป็นหมาซ้ำนั่นนะครับบอกซ้ำนี่มันต่อไปอยากให้เปิดเป็นหมาเลยล่ะนะครับนะคิดเอาอยากเป็นหมาบ่ <laughs> เว้าเองเด้
แล้วก็ ต้องแสดงความมุ่งมั่นที่จะไปสู่สันติภาพ และการที่เขาพูดอย่างนั้นนะเขามุ่งมั่นหรือไม่นะครับ ส่วนตัวผมเองที่ผมเคยพูดว่าไม่ต้องมาคุยกับผมแล้ว เพราะว่าก็ ประชาชนคนไทยนะไม่ต้องการ เพราะฉะนั้นผมก็ผมก็บอกว่าผมไม่พูดเรื่องการปิดด่านก็ผมก็ตอบไปตามที่คนไทย ความรู้สึกของคนไทย หรือว่าความเห็นของคนไทยความต้องการของประชาชน เพราะฉะนั้นผมต้องทำตามความต้องการประชาชน และอย่างหนึ่งก็ในเมื่อทางคุณเซนบอกว่าร้อยปีไม่ต้องเปิด ผมก็สบายใจว่าชีวิตนี้ผมคงไม่ต้องคุยกับผมไม่ต้องเปิดด่านแล้วนะครับ
นักค้ารายย่อยนะครับถูกตำรวจจับระหว่างถูกจับพยายามเสนอเงินแสนให้กับเจ้าหน้าที่หวังแลกอิสรภาพน้ำตาจระเข้พี่น้องครับนักค้ายารายย่อยระหว่างจับกลุ่มพยายามจัดเสนอเงินแสนให้กับเจ้าหน้าที่หวังแลกอิสรภาพนะครับแล้วก็อ้างห่วงลูกวัยสี่ขวบตอนโตไปเห็ดโตคือบ่ห่วง <laughs> ถูกจับแล้วห่วงทันทีมันต่อไปแม่ที่ชราภาพโอ้น้ำตาจระเข้นะครับหลังเจ้าหน้าที่บ่ยอมรับเงินครับเจ้าหน้าที่บ่ยอมรับเงินแต่ก็ขู่จะจบชีวิตเจ้าของปล่อยเล่านะครับเจ้าว่าเจ้าห่วงพ่อห่วงแม่ห่วงลูกเจ้าจบชีวิตแล้วลูกเต้าพ่อแม่ที่อยู่กับผู้ใดเอามันหลุดย้อนแย้งจังไดบุเห็นว่าก็ได้นะครับเหตุผลนะนะฮะสืบเนื่องมาจากผู้ต้องหาคดียาเสพติดให้ข้อมูลกับร้อยตำรวจเอกจรณแก้วคำแสนครับหัวหน้าชุดปฏิบัติการข่าวกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่สองสามเจ็ดหัวหน้าชปขร้อยตชดที่สองสามเจ็ดสัดทอดว่านายหยุดอายุประมาณสี่สิบปีครับชาวบ้านหน้าอินหมู่ที่ห้าตำบลหน้าเดืออำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมครับมีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับยาเสพติดโดย จะเป็นตัวกระจายยานะเป็นยาบ้าในชุมชนในหมู่บ้านมันต่อไปจึงลงพื้นที่สืบสวนสอบสวนจนทราบว่านายยุทธนี่ครับเกี่ยวข้องกับยาเสพติดอีหลีครับนะฮะแล้วก็มักจะมักจะเอายาบ้าติดตัวเสมอจึงนำกำลังชปขร้อยตชดสองสามเจ็ดเนี่ยนะครับเข้าตรวจสอบบ้านพักของผู้ต้องสงสัยไปพบกับนายยุทธนะบุคคลตามเป้าหมายนั่นแหละนะครับนั่งอยู่ตรงประตูหลังบ้านจึงได้แสดงโตจะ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 เอเป็นตำรวจนะครับนายหยุดเห็นจังสันกันนาซีดตาเซี่ยวพี่น้องครับเหงื่อเม็ดโป้งๆไหลผุดออกมาเต็มหน้าผาก <laughs> เออมือไม่นี่สั่นดดดดดนะครับคนทำความผิดเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าผู้ใดล่ะแต่การตรวจค้นตามตัวบ่พอสิ่งผิดกฎหมายอย่างเลยแต่บริเวณผนังบ้านครับใกล้กับจุดที่นายหยุดนั่งอยู่หมองเล่าเฝ้าอยู่มันไป ตรวจพบถุงพลาสติกหนึ่งใบ ด้านในมียาบ้าบรรจุอยู่เจ็ดเม็ดนะครับและยอมรับว่าเป็นของตนที่ซื้อมาเสพนะบ่ได้ขายเด้ข่อยซื้อมาสูบตัวสูบเองเพิ่นว่าอย่างเดียวเลยมันต่อไปบ่ได้เป็นของกลางนะครับจำหน่ายในชุมชนบ่ได้เป็นคนกลางจักเม็ดนะครับบ่เคยขายให้คนในชุมชนละว่าตอนแรกเนาะระหว่างเจ้าหน้าที่ตรวจสอบรอบบ้านครับนายยุทธมิทาที่มีพิรุธกระวนกระวายบอกบ่อยากถูกดำเนินคดีโดยอ้างว่า ผมต้องเลี้ยงลูกอายุสี่ขวบนะครับ อยู่เพียงลำพังนะเมียกะยาล่างหนีย้อนว่าผมเป็นคนบ่ดีนั่นแหละเออเขาก็เลยหนีไปมีคนใหม่นะที่สำคัญมีแม่ไว้ชราแม่ผมก็เฒ่าแล้วเนี่ยค่อยเบิ่งแย่งนะครับคันบ่มีผมมันสิอยู่จังใดโดยก็ขอให้เจ้าหน้าที่ละเว้นพร้อมเสนอเงินหลักแสนแลกเปลี่ยนกับอิสรภาพ เจ้าหน้าที่ก็เลยได้บอกนายยุทธว่า การติดสินบนเจ้าหน้าที่ถือว่าผิดกฎหมายได้ล่ะ แต่นายยุทธบอกบ่จังสั้นจะฆ่าตัวตายจากนั้นก็ได้พาตัวผู้ต้องหาครับไปกราบล่าแม่นะครับแต่นายยุทธก็พยายามจะเสนอเงินให้นะซึ่งชุดจับกุมบอกเอาเงินให้แม่เอาไว้ซื้อดีกว่าไม่ต้องให้ตำรวจดอกนะครับให้พ่อแม่ให้แม่ซื้อกินเลี้ยงหลานพร้อมหลานจะขวบเลย <laughs> สี่ขวบแม่ต้องมาเลี้ยงโดยแจ้งข้อกล่าวหาว่านายยุทธมียาเสพติดประเภทหนึ่งนะครับให้โทษประเภทหนึ่งหรือว่าวงเล็บยาบ้านี่แหละไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตอ่าแล้วก็นำโตผู้ต้องหาพร้อมของกลางส่งพนักงานสอบสวนสภ.ศรีสงครามดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับผมว่าจริงๆแล้วการมียาเสพติดไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตนี่น่าที่เขียนว่าโดยผิดกฎหมายเนาะพี่น้องเนาะกฎหมายเพิ่นก็ได้นะมียาเสพติดไว้ในครอบครองโดยผิดกฎหมายบ่แม่นว่าโดยบ่ได้รับอนุญาตนั่นแสดงว่าต้องมีการอนุญาตบ่จังค่อยสิได้นะครับมีการอนุญาตแม่นบ่ <laughs> อนุญาตเพื่ออีหยังแม่นบ่